คนบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันหรอกครับเกมลิเวอร์พูลกับแมนซีอย่างเดือดเลยพี่น้องโอ้ใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มนู่นน่ะในจังหวะแมนซีขึ้นนำก่อนครับโอ้โหเกือบตายนะพี่น้องเอ้ยนึกในใจแล้วเอาแล้วไอ้ทิดสันเอ้ยมึงเอาอีกแล้วเนาะเต็มขอเขาวัดกินนะพี่น้องนะ <laughs> ไอ้ทิดเอ้ยพอครึ่งหลังมาครับลิเวอร์ก็ตีเสมอได้ในจังหวะที่ได้จุดโทษของมหาเทพนูนเยสเนาะที่ลุดเข้าไปในเขตโทษและเป็นการทำฟาวล์ของผู้รักษาประตูครับและก็เป็นทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์เนาะที่ซัดเข้าไปเต็มประตูครับทำให้เสมอไป 1-1 ครับจบเกม ยินดีกับคนบ้านเองด้วยเด้อพี่น้องเด้อหวานจ่อยกันไปครับ ก็ไปลุยกันต่ออย่าโม้เสียเวลาครับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เชลซีปะทะนิวคาสเซิลเวลา 03.00 น เกมล่าสุดของสิงโตน้ำเงินขามครับเชลซีทำได้แค่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป 2-2 เนาะแต้มในตารางเป็นรองไม่มากครับผลงานแพ้ยากใน 5 เกมหลังนี่ก็เกมในลีกครับเกมเดียวครับแต่ก็ยังมีรายการ FA ครับที่ยังเหลืออยู่เด้ แต่เกมเหย้าก็เหมือนจะกดดันตัวเองครับได้ชนะแค่ 2 ที่เป็นรายการบอลถ้วยเนาะ นับแค่เกมพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวก็ที่เป็นเกมเหย้าก็ยังมั่นใจครับชนะ 4 แพ้ 1 จาก 5 เกมหลังสุดเนาะ ไปดูทางฝั่งนิวคาสเซิลกันเด้งแพ้อาร์เซนอลไป 4-1 ครับเกมเดียวครับรายการ FA ครับยังอยู่ในเส้นทางเนาะ ก็เกมนี้ครับกลางๆตารางครับเจอกันมีโอกาสออกได้ทั้งสองฝั่งแหละพี่น้องเอ้ยเกมเยือนยังทำได้ดีเหมือนกันครับแพ้อาร์เซนอลแค่เกมเดียวครับและอีก 4 เกมเนาะได้ชนะมาทั้งหมดครับเกมเยือนไม่เสมอก็แพ้ไปสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกครับชนะ 2 แพ้ 3 ครับขุมกำลังเจ็บหน่อยครับแต่ก็ยังติดโทษแบน 1 ครับเทียบแล้วเชลซีเล่นในบ้านดีกว่าครับ เชลซีเปิดตัวไปที่ 0.5 ครับทัศนะของทิสันเด้อเจ้าถิ่นเชลซีครับฟอร์มมาดีจริงๆครับตอนนี้ แถมเหนียวสุดๆไม่แพ้ใครเลยมา 5 นัดในเกมหลังล่าสุดนี่ ทิสันขอไปเที่ยวเชลซีเนาะพี่น้องเนาะไปหน้ากำแพงเด้อพี่น้องเด้อ รับรองไม่ต้องกินข้าววัดอย่างแน่นอน <laughs> พี่น้องครับพี่น้องท่านไหนที่ต้องการเข้ามาเป็นครอบครัวกับทิสันเด้อก็เข้าไปดูได้ที่หน้าโปรไฟล์เด้อ เปิดแอปเขียวๆครับใส่ M ม้วนๆน้ำหนาด้วยครับตามด้วย SSK 888เด้อมาเป็นคนบ้านเดียวกันกับทิสันครับจะได้มากกว่าหน้าช่องแบบนี้อย่างแน่นอนครับ และอย่าลืมกดติดตามให้ทิสันด้วยเด้อเพื่ออัปเดตคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ <laughs>